สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรามาชมขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์แปด นะครับผม ต้นทางนครสวรรค์ปลายทางกรุงเทพนะครับ ภายในโรงรถจักรดีเซลบางซื่อก็มีการสับเปลี่ยนหัวด้วยนะครับ ขบวน สองศูนย์แปด นะครับ ได้เป็นรถจาก ALSTHOM หมายเลข สี่สองศูนย์ห้า นะครับผม เครื่องยนต์พิวสติ๊กครับ สวยงามครับ มาแบบนิ่มๆเลยนะครับ ขบวน สองศูนย์แปด สวยงามครับ คันท้ายนะครับ หนึ่งศูนย์หกเจ็ด นะครับผม บชส หนึ่งศูนย์หกเจ็ด เป็นคันท้ายนะครับผม เข้าจอดในชานชาลาที่สี่ของสถานีชุมทางบางซื่อนะครับผม
ขอบชานชาลาชานที่สี่โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาชาน
สวยงามครับ